วิธีทำข้าวไข่เจียวนะครับ ฉบับของบ้านผมเองนะครับคุณบ้านของคุณแม่สาครนะครับ กับช่องใหม่สงกรานต์ Mainy Channel ครับผมวิธีการจะเป็นอย่างไรง่ายๆ clean เราไปชมพร้อมกันเลยครับผม สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผมใหม่สงกรานต์ Mainy Channel ครับคลิปนี้จะพาท่านผู้ชมมาทำข้าวไข่เจียวกัน เราไปชมวิธีทำพร้อมกันนะครับ สูตรบ้านๆแบบง่ายๆสุดๆ แล้วก็ปลอดภัยด้วยนะครับผม ก่อนอื่นผมจะหุงข้าวก่อนนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวหุงข้าวก่อนนะครับ ก็ใช้ประมาณสัก 3ประมาณนี้แหละ กินกัน3คน ประมาณนี้ จากนั้นก็เอาซาวน้ำก่อนนะครับท่านผู้ชมซาวน้ำสัก 2-3 น้ำนะครับ เรียบร้อยครับท่านผู้ชมครับผมก็จะใช้น้ำนะครับ ประมาณ1ส่วนต่อข้าว1ส่วนกะพอดีพอดีนะครับ จะได้ไม่แฉะหรือว่าแข็งเกินไปนะครับผม จากนั้นก็จะเอาใส่หม้อหุงข้าวนะครับผม ง่ายๆถ้ามันเปียกต้องเช็ดด้วยนะครับผม เช็ดหม้อให้แห้งก่อนนะฮะอันนี้แม่สอนไว้นะครับ ปิดฝาเสร็จนะครับ ก็เสียบปลั๊กก่อน แล้วก็กด คุกกิ้งนะครับผม เรียบร้อยครับรอนะครับเนาะ คลิปนี้ผมจะใช้ไข่ไก่นะครับ5ฟองด้วยกันนะครับผม มือหนักไปนิดนึง <laughs> เกือบไปละ สอง 5ฟองด้วยกันครับผม จากนั้นผมก็จะใช้ช้อนส้อมนะครับในการคน ผมจะใส่หอมแดงนะครับ ซึ่งก็เป็นสูตรของคุณแม่สาครนั่นเองนะครับผม นี่ซอยๆแบบง่ายๆเลย ลืมไปท่านผู้ชมต้องทุบก่อนเนาะทุบก่อน ทุบแล้วก็ซอย <laughs> ลืมไปไม่ได้ทำอาหารนานแล้วครับผม ใส่ไข่เจียว ใส่ไข่ไว้แล้วก็คนๆ ใส่พริกขี้หนูด้วยท่านผู้ชมเก็บมาจากหลังบ้านนะครับ ถ้าภาษาคนเหนือก็พริกแด่เนาะพริกแด่หลังบ้าน อุ้ย <laughs> หั่นเล็กๆใหญ่เกินก็เผ็ดนะครับผม ตกหมดแล้ว <laughs> ไม่ค่อยชำนาญเท่าไหร่ โอเค พริกนี่เอาใส่หมดเลยนะฮะ เสร็จแล้วก็คนคนอีกทีหนึ่งนะฮะ ต่อไปก็ใส่เกลือครับท่านผู้ชม สัก2ช้อน เดี๋ยวจะเค็ม โอเค <laughs> อันนี้ใส่เกลือนะ เพราะว่าผมจะใส่เฉพาะเกลือนะครับ เพื่อความคลีนของอาหารนะครับผม ซึ่งปกติแล้วแม่ผมอ่ะคุณแม่สาครอ่ะก็จะใส่เฉพาะเกลืออย่างเดียวนะครับ ชำนาญมากชำนาญมาก อ้าว เกือบตก เกือบตก <laughs> โอเค พอละครับ โอเค แล้วก็มาตั้งด้วยกระทะไฟฟ้านะครับ กดเปิดก่อน เอาไฟแรงสุดเลยนะครับผม น้ำมันเลย ไม่ต้องใส่เยอะนะครับ โอเค น่าจะร้อนแล้วนะครับผม กลัวๆน้ำมันก่อน ให้ทั่วกระทะนะครับ โอเค แล้วก็ใส่หอมแดงก่อน นี่หอมแดงครับที่หั่นไว้เมื่อกี้ แบบง่ายๆนะครับผม ผมทำแบบง่ายๆนะครับ ไม่ยากเลยนะฮะ ทำแบบง่ายๆ สไตล์ของไมสงกรานต์ Mainy Channel นะครับ สำหรับคนภาคเหนือนะครับผม กินง่ายๆนะครับ กินง่ายๆนะครับมา อันนี้ก็มาคนรอไว้ <laughs> เอาคนเนี่ยเนาะ นี่ คนให้เข้ากันแกว่งๆรอไว้นะฮะ รอหอมเป็นสีเหลืองก่อนนะฮะ ตอนนี้เริ่มหอมแล้วท่านผู้ชม เริ่มหอมแล้วนะฮะ เริ่มหอมแล้วนะฮะ โอเค ใส่ไปเลยครับ ไฟอาจจะไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ครับ แกว่งๆนิดหน่อยนะ ฟูเลยท่านผู้ชมฟูเลยนะฮะ รอก่อน หม้อหุงข้าวเด้งแล้วครับผมตอนนี้นะ ตอนนี้แบบว่ามันเริ่มฟูแล้วนะครับ มันอาจจะเยอะไปหน่อยนะฮะ แต่ก็ได้อยู่นะ <laughs> คือผมก็ไม่ซีเรียสหรอกนะ ขอแค่มันสุกก็พอ <laughs> ขนาดนั้น ก็กลัวมันไหม้เลยเนาะ ความจริงก็กลัวมันไหม้อยู่ จะไปไข่อมเล็ตแล้วเนี่ย โอเคฮะ โอเคตอนนี้เริ่มสุกบ้างละเดี๋ยวเรามาพลิกก่อน น่าจะได้แบ่งครึ่งนะฮะ พลิกทีละด้านก่อนผมก็ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ อึ๊บ ได้อยู่ได้อยู่ เละเลย <laughs> เละตุ้มเป๊ะเลยโอ้ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ครับได้อยู่ ท่านผู้ชมตอนนี้หอมมาเลยครับหอมมาเลยหอมไข่เลยฮะ โอเคท่านผู้ชมพอละเดี๋ยวเราไปปิดแก๊สก่อน นี่ ได้อยู่นะได้อยู่นะเดี๋ยวแบ่งก่อน แบ่งเป็นส่วนๆก่อน ให้คุณพ่อคุณแม่นะครับแล้วก็น้องเอื้อยเนาะ นี่มีแบ่งเป็นส่วนๆด้วยนะ โอเคครับ โอเคสวยเลยทีเดียวนะครับ โอเคเรามาเปิดหม้อหุงข้าวกันนะครับ ว้าว เฮ้ยน่าแต่โอเคควัดขึ้นมาก่อนใส่ถ้วยเล็กๆก่อนนะครับนี่ โหข้าวแบบหอมมากเลยผู้ชม ข้าวไข่เจียวฉบับ ใหม่สงกรานต์ Mainy Channel นะครับผมนี่ ถ้วยที่2นะฮะ โอเคเดี๋ยวผมมาตักไข่ใส่ก่อน โอ้โหแบบ บ้านๆมากๆท่านผู้ชมสุดยอดจริงๆครับนี่ ถ้วยที่2นะฮะ โอ้ย ผมนี่หิวข้าวเลยนะครับผมนี่ เรียบร้อยท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราลองมาลองชิมกันว่าจะอร่อยไหมนะครับผม อร่อยมากๆท่านผู้ชม แอบเค็มเป็นนิดนึง <laughs> ให้ลดเกลือลงอีกหน่อยนะครับผมก็ อร่อยอยู่นะฮะแล้วก็ ดูคลีนๆแล้วก็ สบายๆมากท่านผู้ชมตอนนี้ผมหิวข้าวมาก <laughs> ก็เลยอันนี้หน่อย ตักมากินเลยเดี๋ยวที่เหลือคุณแม่สาวคอนก็จะมากินนะครับผมแบ่งเป็นถ้วยเป็นถ้วยไปละโอเคฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะครับสำหรับช่องใหม่สงกรานต์ Mainy Channel อันนี้เป็นข้าวไข่เจียวไข่เจียวที่ทำอ่ะใส่เฉพาะเกลือนะฮะผมรู้สึกว่ามันคลีนๆคุณแม่สาครอ่ะสอนผมมาแบบนี้ผมก็เลยกินยังไงก็ได้แบบอย่างนี้ก็ได้กินแบบง่ายๆเองก็ได้ใส่เกลือทำให้ครอบครัวของผมอ่ะแล้วก็เครือญาติอ่ะกินแบบนี้กันบ่อยแล้วก็ไม่ค่อยเป็นเบาหวานความดันกันด้วยท่านผู้ชม ปลอดภัยไม่มีโรคประจำตัวด้วย ลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้กับผมใหม่สงกรานต์ Mainy Channel ครับพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะครับผมผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับเป็นมือใหม่หัดทำอาหารนะครับผมสวัสดีครับ